Five, four, three, two, one. เปิดอย่างยิ่งใหญ่เลยครับ นี่คือ Sulwhasoo Rejuvenate Your Skin with sixty years of Ginseng Science นะฮะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ เรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีนะฮะ Let's take photos together. Please remain on stage. ทีมงานฮะ เดี๋ยวให้ทุกคนสามารถ rejuvenate skin ของตัวเองได้แล้ว ผิวของเราที่สำคัญมาก ๆ ย้อนกลับมายากฮะ แก้ยากครับ เรากันไว้ก่อน เราล็อกไว้ก่อนเลย ช่วยในเรื่องของ lifting แล้วก็ firming ยกกระชับผิวหน้านะฮะ ให้ผิวแน่นอิ่มฟูดูกระชับเลยครับ กับ New Concentrated Ginseng Rejuvenating ทั้ง Product Line เลย Hello
สวัสดีครับ
เชิญทักทายแขกผู้มีเกียรติและแฟนๆที่มาในวันนี้หน่อยเลยปันๆก่อนเลย
สวัสดีค่ะปันปันนะคะ
เย้โซซู X ปันปันครับติดแฮชแท็กกันด้วย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ผมกลัฟ คณาวุฒินะครับ
เย้โซซู X กลัฟฮะแฮชแท็กนี้ต้องมา
สวัสดีค่ะ เนเน่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เย้ แฮชแท็กโซซู X เนเน่ต้องมาเช่นเดียวกัน ยินดีด้วย Congratulations สองสาวหนึ่งหนุ่มเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยด้วยนะฮะสองสาวก่อนเพราะนี่ก็ถือว่าเป็น new friend of Sulwhasoo รู้สึกไงบ้างทั้งคู่เลยปันปันก่อนครับ
ค่ะ ก็ ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือเป็นแฟนคลับของโซวาซูอยู่แล้ว
เป็นแฟนของโซซูอยู่แล้ว
คือใช้อยู่แล้วใช่ แล้วก็พอรู้ว่าโซวาซูติดต่อมาเนี่ยก็คือบอกว่าขอเอามาลองใช้หน่อย แล้วก็พอใช้ปุ๊บก็รู้สึกเลยว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผิวดีขึ้นจริงๆหน้าแบบหน้าใสหน้าเนียนขึ้นถึงแม้ว่าเราจะแบบ
อืม อืม จากที่ใสอยู่แล้วอะนะฮะ
แต่ว่าเราใช้หน้าเยอะไงคะเราแบบโดนแดดโดนฝุ่นโดนควันตลอดอะไรเงี้ยก็คือรู้เลยว่าผิวเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็ใสฉ่ำมากเลยค่ะ
อืม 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 เออเยี่ยมเลยก็คือ love เลย
love เลยค่ะ
จากที่ love อยู่แล้ว love ยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ ในฐานะ friend โซซูในนี่แหละครับ
เหมือนกันค่ะ ก็ยินดีมากๆตั้งแต่ตอนที่ได้รู้ข่าวค่ะ แล้วก็พอติดต่อมาแล้วก็บอกคุณแม่ เพราะว่าก็เป็นแบรนด์ที่ใช้ตั้งแต่เด็กๆ ใช้กันทั้งครอบครัว
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่าดีใจมาก
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เราล่ะในฐานะ Friend ที่ อยู่มาแต่ไหนแต่ไร นี่คือ
อ่าครับ
สี่ ปีกับโซซูแล้วนะฮะ
ใช่ครับผมก็จริงๆผมเริ่มทำงานในวงการมาประมาณปีนี้เข้าปีที่ห้าแต่ผมอยู่โซซูมาสี่ปีแล้ว
เออ อืม ว้าว
ใช่ครับ ซึ่งโซซูเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นแบรนด์ที่ผมร่วมงานมาค่อนข้างจะนานมากแล้วก็เป็นแบรนด์ที่น่ารักมากๆเลยครับผมอยู่ด้วยเลย
อืม
happy มากอยู่ตั้งแต่แพ็กเกจเก่าจนเขาเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วเปลี่ยนแพ็กเกจอีก
อ่าฮะ
ก็ยังอยู่อยู่
เนอะ
น่ารักมากครับน่ารักมาก
แพ็กเกจจะเปลี่ยนไปกี่รอบแต่ว่า Friend of โซซูก็ต้องคนนี้แหละนะฮะ <laughs> แต่ว่าเป็นการเสริมทัพขึ้นมา
ใช่ครับผม
เสริมทัพขึ้นมาเจอสองสาวประกบนี้เลย
ใช่ ดีผมจะได้ไม่เหงาด้วย ครับผม
จะได้ไม่เหงาด้วย เพราะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่กลัฟหรอกหลายคนมากที่แบบชื่นชอบโซซูและผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว แต่แน่นอนในฐานะ Friend of โซซูจะต้องมีตัวที่แบบประทับใจสุดๆ ชอบมากเป็นตัวโปรดเลย ปันๆนะครับ แชร์ก่อนไหม
อ้ายแน่นอนอยู่แล้ว
เราก่อนเลย
<laughs> ของมันก็คือแน่นอนเลยนะคะ ต้องเป็น Concentrated Ginseng Rejuvenating Cream ค่ะ ตัวนี้ก็คือใช้แล้วเข้มข้นรู้สึกว่าทาแล้วเนี่ยเข้มข้นแต่ว่าไม่เหนียว
อืม
ซึมง่ายซึมเร็วทาได้ทั้งตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยแล้วเขามีผลแลบมาประกอบแล้วบอกว่าแบบ
อ่าฮะ
antioxidant สูงมากใช้แล้วดียังไงก็แบบเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวทุกคนใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
ใช่ จริงเหรอ นี่กลายเป็นตัวโปรดเรียบร้อย
ตัวโปรดเลย
จากเดิมที่เราบอกว่าเราเรา love โซซูอยู่แล้วอะ
ใช่
แล้วพอมาลองตัวใหม่นี่คือแซงโค้งหน้ามาอันดับหนึ่งเลยเหรอ
แซงโค้งเลย ใช่ ตอนนี้ number one เลยค่ะ เพราะว่าครีมเนี่ยมันเข้มข้นอยู่แล้ว แต่ปกติครีมที่เราใช้ทั่วไปมันชอบเหนียว
อืม
แล้วตอนเช้าเนี่ยปันไม่ชอบทาเลยเหนียวๆ
อืม
แต่เนี้ยพอทาปุ๊บคือรู้สึกเลยว่าซึมง่ายซึมเร็วแล้วก็แบบฟึบเข้าไปเลย
อ่ะฮะ ฟรึบเลยพร้อมทำกิจกรรมทุกอย่างออกกำลังกายไป่เที่ยวนู่นนี่นั่นได้เลย
ใช่ <laughs> ใช ใช่ค่ะ
จะไทยหรือต่างประเทศก็พกไปนะเพิ่งกลับจากสิงคโปร์
พกไปทุกที่ ใช่
เออเออเออเห็นรูปอยู่
<laughs> พกไปพกไปพกไปแน่นอนทาเช้าทาเย็นค่ะ
อ๋อเหรอ ก็เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ใช่ก็กลับมาหน้าไม่ยมหน้าใสเหมือนเดิม
เออ นี่ไงมะกลับมาออกงานได้เลยอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ เนเน่ล่ะชอบตัวไหนที่แบบประทับใจสุดเลย
ค่ะของเน่ก็ต้องเป็น First Care Activating Serum แน่นอนอยู่แล้วซึ่งเป็นตัวที่เน่ใช้มานานมากๆแล้วค่ะใช่
ตัวนี้ก็ตัวฮีโร่ตัวเด็ด
เน่เน่ ใช่เน่เชื่อว่าเป็นตัวที่ต้องมีติดบ้านเอาไว้ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ลงไว้ก่อนที่เราจะลงตัวอื่นนะคะเซรั่มตัวอื่นหรือว่าครีมตัวอื่นใช่มันเตรียมผิวหน้าของเราให้พร้อมรับครีมตัวอื่นซึ่งจะช่วยส่งผลให้ครีมตัวอื่นงามมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
อืม เออจริงเนอะสำคัญมากนะมันเหมือนทุกอย่างนะที่ถ้าถ้าเราจะเริ่มทำเราก็ต้องเตรียมความพร้อมอ่ะอันนี้เหมือนกันเป็นการเตรียมผิว
ใช่ ใช่ เตรียมผิวค่ะ
งั้นชื่อก็จำง่ายมาก First Care จริงแล้วแฟนๆของโซซูจะรู้กันดีนะครับว่าเขาก็เป็นตัวเก่งตัวขายดีมากๆเช่นเดียวกัน
ใช่
มาเป็นขั้นตอนแรกเอาชอบอันนี้
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากพี่กลัฟละฮะ
ผมเอาเป็น สองตัวได้ไหม
ดูเหมือนตอบยากอ่ะ <laughs> ให้เลือกหนึ่งไม่เอาเหรอครับต้องต้องบอกสองเหรอฮะ
สองตัวได้ไหมครับ ขอสองแล้วกันครับผมขอเป็นตัว
โอเคฮะ
First Care Activating Serum ละกันกับตัว
อืม
Concentrated Ginseng Rejuvenating Serum ครับผมเพราะว่าเอาจริงผม
อืม ใช่แล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ขอบคุณครับเอาจริงคือผมเป็นคนที่เดินทางบ่อยละกันผมต้องไปต่างประเทศบ่อยและหน้าผมเนี่ยเป็นคนที่เออหน้าหน้าแห้งง่ายครับผมหน้าแห้งหน้าแห้ง
น่ารัก อ๋อหน้าแห้งโอเค
ใช่ครับผมแล้วพอไปเจออากาศต่างประเทศเนี่ยเราก็เลยต้องพกสองตัวนี้ติดเอาไว้ช่วยหน้าเราชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยอีกด้วยครับผม
อืม อืมเยี่ยมมากนี่เดี๋ยวนะคือแต่ละคนคือ ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะฮะทุกคนนี่คือผลิตภัณฑ์ในหมวดของ anti aging
ใช่
แต่คือแต่ละคนยังยังไม่สามสิบกันเลยอ่ะคือหน้ายังไม่ไม่มีปัญหา ปัญหาเอ่อความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปัญหาของวัยอ่ะเนอะ
มันมันต้องเริ่มก่อน
มันต้องหรอ
เราต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆสิถ้า
ตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ถ้าเกิดว่าเราสามารถสตาร์ฟไว้ตอนนี้ อนาคตมันก็จะได้ยังยังคงสภาพไว้ไง
อันนี้คือ mindset ที่ควรจะเป็นใช่ไหม
ใช่ ควรจะเป็นค่ะยิ่งยิ่งเด็กยิ่งต้องดูแลตัวเอง
ควรจะปรับใช้
ใช่อย่าอย่าปล่อยให้มันแบบเลยวัยไปแล้วค่อยคิดว่าเฮ้ยฉันต้องมาเริ่มฉันต้องเริ่มแต่ตอนนี้
อ่า หรอหรอเอานี่คิดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ คิดแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดอ๋อหรอนี่ก็คือเริ่มแล้วแล้วคือเริ่มเริ่มมานานแล้วด้วยอ๋อโอเค
เริ่มแล้ว
เนเน่คิดเหมือนกันไหม
เหมือนเหมือนกันเหมือนกันได้เริ่มมานานมากแล้วจริงๆบางคนคิดว่าเอ่อ
อืม
anti aging เนี่ยต้องเริ่มตอน สามสิบ เพราะว่าครีมมันดูเหมือนจะ สามสิบ ขึ้นไปแต่จริงๆเราใช้ตั้งแต่
ใช่
ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้ว
ครับ
ทาคอนี่คือทามานานมากแล้ว จริงๆไม่ได้ทาแค่หน้านะคะเวลาทาครีมต้องทาคอด้วยนะคะ
อ๋อ เออ
ใช่มันจะได้ล็อกผิวของเรานะช่วงนั้นเอาไว้เลย
เออ ครับ
ใช่ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ต้องเอารู้ไว้เลย
หรอ
<laughs> ใช
โอเคโอ่เคสาวๆแบบนี้หนุ่มๆล่ะรับล่ะ
ก็หลายๆคนอาจจะ นิสัยเหมือนผมละกันที่แบบอาจจะไม่ชอบทาอะไรที่มันเยอะแยะครับผมก็จริงๆผมรู้สึกว่าตัว
อ๋อฮะ
First Care Activating Serum อะตัวเดียวมันจบสำหรับเด็กผู้ชายคนคนหนึ่งแล้วผมแค่ทา First Care เสร็จปุ๊บแล้วแล้วก็ทาครีมบำรุงต่อแค่นั้นก็เรียบร้อยง่ายมากๆด้วย
เนอะจะได้แบบว่าล็อกไว้เลยความหน้าเด็กแบบนี้หน้าเด็กไหมฮะ
ใช่ครับ
เออถ้าผมเปลี่ยนไปก็ไม่ต้องโทษใครนะฮะโทษกรรไกรตัดผมนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกันนะ
เปลี่ยนทรงเงี้ยแหละ
<laughs> แต่นี่ผมผมเริ่มยาวเข้ามาแล้ว
ใช่ครับใช่เริ่มเริ่มกลับมายาวแล้ว
ผมเริ่มยาวเข้ามาแล้ว เออเยี่ยมมากก็นี่แหละทั้งสามคนคือแบบว่ามี mindset แบบนี้ที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะคือเริ่มตั้งแต่เด็กจริงๆแล้วนี่คือหนึ่งในแฮชแท็กเราด้วยนะเริ่มก่อนสวยได้นานกว่าใช่ป่ะงั้นแชร์ให้ฟังหน่อยครับเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนฟังอาจจะนำไปทำตาม skincare routine แต่ละคนเป็นยังไงบ้างเอาเอาเนเน่ก่อนก็ได้
ของนี่แน่นอนค่ะ cleansing oil ค่ะ และบอกเลยว่า Sulwhasoo cleansing oil ก็ใช้ดีมาก เพราะเนื่องจากเป็นคนที่แต่งหน้าเยอะเหมือนกันเวลาไปทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ใช้ cleansing oil ได้รู้สึกว่าถ้าเรา เขาเรียกว่าไงถ้าเรา ประณีตกับการล้างเครื่องสำอางบนหน้า
อืม
เซรั่มหรือครีมมันก็จะยิ่งลงไปได้มากขึ้น
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะพิถีพิถันกับ cleansing การ cleansing มากๆ
โอเค อ่ะ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม พี่กลับนะครับ
ของผมก็อย่างที่ผมบอกเลยครับผมของผมขั้นตอนไม่มีอะไรเยอะตามสไตล์เด็กผู้ชายครับผมก็จะมีเอ่อ First Care Activating Serum แล้วก็ตามด้วยเอ่อ Concentrated Ginseng Rejuvenating Serum แล้วก็ Rejuvenating Cream
อืม อืม
แล้วก็ตามด้วยครีมบำรุงแค่นั้นเลยครับผม
แค่นั้นเลย โอเค
ใช่ที่เหลือก็พักผ่อนให้เพียงพอครับ
เนอะก็เจอประสิทธิภาพของโซโซเข้าไปก็ปล่อยให้เขาดูแล
ใช่ใช่
แค่ให้เขามาอยู่บนผิวหน้าเราก็เพียงพอ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมปันปันล่ะครับ
ใช่ครับ
ก็เหมือนเนเน่นะคะ ผู้หญิงเราแต่งหน้าตลอด
อืม
ยังไงก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดเพราะงั้น
อืม
cleansing oil ก็คือสำคัญมากด้วย
อืม
จริงๆแล้ว cleansing oil เนี่ยดีกว่า เพราะว่ามันแบบไม่ไม่ต้องเช็ดผิวแรงอะ่ะ มันทาปุ๊บมันทุกอย่างมันออกมาเลย
อืม อ๋อ
ใช่ แล้วต่อไปปุ๊บเราก็ต้องทา
โอเค
first care
อือหือ
เสร็จแล้วทาเซรั่มแล้วก็ทาครีมต่อ
อือหือ
นั่นเองสำคัญมาก เพราะงั้นก็คือมีสโลแกนคอนเซปต์เลยว่าว่าเราต้อง rejuvenate your skin now นะคะคือทุก step ทุกขั้นตอนเนี่ยของการบำรุงเนี่ยก็คือทำให้ผิวเราดีขึ้นได้แน่นอนค่ะ
นี่ อืม เยี่ยมมากเลยนะครับ ผลลัพธ์ก็แบบนี้เลยใช่ครับ ปรบมือสิฮะรออะไรนี่คือทั้ง สาม คนเลยเป็น Friend of s o s u วันนี้มีกิจกรรมสนุกสนุกบนเวทีด้วย ให้ได้แบบจัดช่อดอกไม้บนเวทีในสไตล์ของเราเองพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
มาสนุกสนุกกันหน่อยนะฮะ ขออนุญาตเชิญทางด้านขวามือตรงนี้เลย มาครับ เดี๋ยวทีมงานได้เตรียมความพร้อมเวทีสักครู่เดียว นี่แหละฮะความพิเศษนะวันนี้นอกจากเปิดตัวผลิตภัณฑ์ ที่เป็นแบบ product line ใหม่ จริงๆแล้วเป็น formula ใหม่เลยครับเพราะว่าเขาไม่หยุดที่จะพัฒนานะฮะพัฒนาเรื่อยมานะ ปีนี้ก็ หกสิบ ปีแล้วกับ Ginseng Science ครับ ก็มาอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เป็นที่ love ของ Friend of s o s u มาก ๆ เลยนะ อย่างปันปันบอกนี่มาแซงทางโค้งมาขึ้นอันดับหนึ่งในดวงใจเลยจริง ๆ นะครับ กับ New Concentrated Ginseng Rejuvenating Cream ตัวนี้เธอ love มากกลัฟเหมือนกันเนเน่ด้วยนะฮะ First Care ที่เธอบอกไปนี่คือแบบเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องมีเลยจริงๆ เตรียมผิวอันนี้ก็สำคัญมากๆ และคิดดูว่า จาก formula เขาที่ดีอยู่แล้ว แต่แบบทวีคูณขึ้นไปอ่ะกับความเก่งเนาะแล้วก็ช่วยล็อกผิวของเราให้ firm ให้ลิฟต์ด้วยครับก็อย่างที่เห็นบนเวทีนะนี่เป็นแบบว่าช่อดอกไม้ใน way ของเราเองเนาะเดี๋ยวลองแบบว่าเซตเซตกันดูมาครับเชิญเลย ทั้งสามคนมาครับ กิจกรรมสนุกสนุกฮะ แล้วเดี๋ยวให้นำกลับบ้านไปด้วยจริง ๆ แล้วนี่ครับเออแล้วก็มีแบบดอกไม้ที่เป็นดอกไม้จริง ดอกไม้ตัวต่อด้วย เออ อันนี้คือต้นแบบ นะ มาครับ ปันปันก็ใส่ได้เลย create ได้เลยว่าจะแบบจะจัดแบบไหนใช่
เริ่มเริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มได้เลยครับน้องกลัฟ เอ้ยเหมือนไปเห็นใน ไอ จี นี่เราก็มีให้คุณแม่ใช่ไหมกลัฟใช่ไหม เนอะให้คุณแม่ช่วงวันแม่
ใช่ครับผมก็ทางพี่โซซูนั่นแหละก็
เออ อ่ะ
ส่งมอบไปให้
เออดีมากน่ารักมาก
น่ารักน่ารักมาก ใช่ครับ
นะเป็นแบบตัวต่อนะฮะ อืมแล้วดูจากกล้องตรงนี้นี่คือแบบว่าแต่ละคนผ่องกันสุดๆเลยนะฮะ So so rejuvenate your skin จริงๆอ่ะ คือแบบแล้วชอบความที่แบบเอาไปปรับใช้เลยแต่มันก็ต้องปรับใช้เหมือนกันนะฮะถึงจะสามสิบกว่าแล้วแต่ก็เริ่มวันนี้ดีกว่าเริ่มวันหลังนะฮะทุกคนนะครับ ควรจะต้องล็อกเอาไว้เลย กันไว้ดีกว่าแก้ครับ ทั้งเรื่องของผิวหน้าการบำรุงผิวเช่นเดียวกัน การทำให้ผิว อิ่มฟูดูสุขภาพดีแล้วก็ ลดเลือนริ้วรอยด้วยนะครับริ้วรอยแห่งวัยนะครับ <laughs> Create เลย <laughs> Create เลย Create ได้เลย นี่อ้าว ได้ไหมได้ไหมลองดูครับ Create Create ดูนะฮะฝากติดแฮชแท็กกันด้วยนะฮะกับทุกความพิเศษบนเวทีแห่งนี้อ่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นให้ตื่นเต้นให้ตื่นเต้น เผื่อจะง่วงเผื่อจะง่วงเฮ้ยแต่ว่าเนเน่เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคแต่เกือบจะต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยไหมมันบานโอเค มาฮะเดี๋ยวพี่กัฟปิดท้าย เอ้ยทำไมเก่งกันขนาดนี้ อ่ะปรบมือกันทั้งสามคนด้วย
ขอบคุณครับ
เป็นของที่ระลึกรับกลับบ้านไปด้วยนะเป็นของที่ระลึกนะฮะแล้ววันรุ่งขึ้นก็จะมาแบบเซตใหม่ได้แล้วแต่สไตล์เราเลยนะครับ
ได้เลยครับ
อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้ทั้งสามคนได้ฝากกับโซวซูในฐานะ Friend of โซวซูครับใครก่อนดี โอ้น้อยออก
ถือไมค์อยู่คนเดียวด้วย
อ่ะพี่กลับมา
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ๆโซซูทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมที่ได้ให้เกียรติพวกเราทั้งสามคนมาร่วมงานในวันนี้นะครับผมแล้วก็ฝากทุกคนติดติดตามกิจกรรมดีๆของทางโซซูต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีแคมเปญดีๆกิจกรรมดีๆให้ทุกคนได้ร่วมสนุกหรือว่ามาร่วมกิจกรรมกันเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากโซซูไว้ด้วยครับ
เย้ขอบคุณครับ ปันครับ
ค่ะขอบคุณทางพี่ๆโซวาซูทุกคนด้วยนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่จะไม่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของโซวาซูนะคะยังไงก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเริ่มก่อนหน้าเราก็จะไม่แก่นะคะ
เออเยี่ยมเลยเนเน่ครับ
เช่นกันค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวซาลาโซนะคะ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนมาในงานวันนี้นะคะ แล้วก็อยากฝากซาลาโซไว้ด้วยนะคะล็อกผิว อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วยังดูไม่เหมือน ยี่สิบเจ็ด กันเลยด้วย
ใช่เหมือนสิบเจ็ดกันหนาเอาจริงๆ
แน่นอนค่ะ เริ่มก่อนแล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
เออเยี่ยมมากขอบคุณมากนะครับผมมาก็นี่แหละผลิตภัณฑ์ดีจากโซวาซู อ้าวอ้าวอ้าวใจเย็นๆนะทุกคน ให้ฝากผลงานกันซะหน่อย ปันปันมีผลงานอะไรให้ติดตามช่องทางไหนบ้างเชิญเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีถ่ายซีรีส์ของทาง Change อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะได้ติดตามกันเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามงานได้ทาง Instagram แล้วก็ TikTok ของปันปันได้เลยค่ะ
อืม โอเค ปันปันนะ ขอบคุณมากครับครับครับ
ครับก็ฝากติดตามเพลงละครหนังซีรีส์ แล้วก็แฟชั่นด้วยครับผมก็เดี๋ยวให้รับชมเรื่อยๆแน่นอนครับ
เยี่ยมมากเหลือเหลืออะไรไหมที่คุณยังไม่ได้ทำนะฮะเหลืออะไร
พิธีกรครับพี่
<laughs> ดีแล้ว ดีแล้ว ถือว่าไหวพริบดีนะเมื่อกี้ Let's keep it that way นะฮะ <laughs> โอเคเนเน่ครับ
ค่ะก็ฝากเอ่อเพลงค่ะ ก็เดี๋ยวจะปล่อยเดือนวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ค่ะ ก็ทำเพลงอยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วก็งานใดๆต่างๆ ก็รอติดตามกันได้ใน ไอ จี เนเน่ Better ค่ะ
เย้
โอเคค่ะ
ขอบคุณมาก